กินแล้วคึก แม่นอีหลีบ่บุ พ่อค้าตัวขายเด้ กินกระเทียมดีกว่ากินน้ำมะพร้าวเด้เพิ่นเนาะ จะแม่นความเราอีหลีจักบ่ สาวญ้อก็บอกบ่ได้ สาวญ้ออยู่ผู้เดียว สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวญ้อเมืองสกลอีกคือเก่าจ้า มื้อนี้สาวญ้อก็สิ พาพี่น้องมากินตำบักหุ่งคือเก่าจ้ะแต่ว่ามื้อนี้เฮามีหนวดปลาหมึกนำ นี่สิเป็น หมึกยักษ์ หนวดปลาหมึกยักษ์จ้ะ ผักเฮาก็สิมีนี่แหละ ผักสลัด แล้วก็สิมี โหระพา กับผักชีใบเลื่อย กับผักเน่าเฮาเนาะ หรือบางพื้นที่เขาก็เอิ้นผักคะนะจ๊ะ แต่ว่า แถบบ้านสาวญ้อสิเอิ้นผักเน่า หรือชะอมนั่นเอง กล่องข้าวน้อยกล่องข้าวใหญ่มากินกันเลยจ้ะ ไม่ต้องเว้าหลายเสียเวลา ตำใส่อันนี้นำได้มั้ยนี่ กระเทียมดองจ้ะ กระเทียมดอง กินแล้วคึกดึกๆไม่ต้องนอน ตื่นมาเห็นยังตื่นมาเข้าห้องน้ำ น้ำจิ้มซีฟู้ด เอามาจิ้มหนวดเฮา หนวดมัน บ่แม่นหนวดมันหนวดปลาหมึก <laughs> สิว่ามันคือมีหนวดสิว่าเด้อ กรุบกรุบ กรุบกรุบกรอบกรอบ หนวดปลาหมึกมั้ย มีรสชาติกรุบกรุบกรอบกรอบแฝงไว้ด้วยความเหนียวนิดหน่อย ผักเน่า ในภาษาญ้อ หรือว่าผักคะนั่นล่ะชะอม แต่ละพื้นที่ก็เอิ้นบ่คือกัน เป็นภาษาท้องถิ่นจ้ะ เอียงก่อน ให้น้ำมันไหลไปใส่ตอนมัน เอียงจะข้าวก่อนเด้อ ไปแล้วบ่ มันจังนัวไหม ขึ้นโพนไหลมันแห้ง อย่าถามได้ว่าโพนคือหยัง สาวญ้อสิบอกว่าไหนนะบัดนี้ โพนก็คือโนน โนนก็คือที่สูง แม่นบ่ฮะ แซ่บทุกครัวนัวทุกบ้าน ก็คือตำบักหุ่งเนี่ยจ้ะ ตำลาวจังแซ่บ ผักสลัดก็กรอบดีดี ตำบักหุ่งสาวญ้อมักรสชาติแบบเผ็ดเปรี้ยวหวานจ้ะมันจังแซ่บ เผ็ดจักหน่อยได้อย่าเผ็ดแห้งหลายเผ็ดแห้งหลายก็หูอื้อ มือปลาหมึก หยุบหยับหยุบหยับ หอมเปรย์ ผักชีใบเลื่อย มันก็คือใบเลื่อยอีหลีเนาะจ้ะ เนาะเบิ่งเป็นน้ำๆสากๆเป็นคือแค่วเลื่อยนี่มั้ย คือจังเลื่อยมือสมัยโบราณไหมแม่นผู้ใด เกิดทันเนาะ เลื่อยมือสมัยโบราณที่เขาเลื่อยไม้ที่ดึงสองคนน่ะไหม กระเทียมหนุ่ม มันเป็นกระเทียมกระเทินบ่ พอกระเทินไหม นี่อ่อนก็บ่อ่อนสิแก่ก็บ่แก่ หวาน หวานกรอบ น้ำจิ้ม ซีฟู้ด ใส่หนวดปลาหมึกจากบาทก่อน ยำกรุบกรุบ ย่างหอมๆเนาะค่ะ แต่นี่สาวญ้อไปต้มเอา อยู่ห้องเซาย่างบ่ได้ดอกจ้ะ เป็นห้องเซาเนาะ ช่วงนี้ก็ตกงานพี่น้องเอ้ย ถือเขาลอยแพ กินแล้วก็นอนช่วงนี้ สิ2 อาทิตย์แล้วจ้ะ สาวญ้อบ่ทันได้ไปหางานดอกเพราะว่า มันยังบ่ทันแล้วเรื่องจ้ะ ต้องท่าอีกจักหน่อย ถ้าตัวแทนเพิ่นบอกว่า รอ ก็รออีกระยะยาวจังสิสาวญ้อจังสิออกหางาน ช่วงนี้ก็ยังบ่แน่นอนเนาะค่ะ จักเขาสิเอิ้นโตไปเซ็นเอกสารนำใด เนี่ยแบบ ไปเฮ็ดงานแล้วผัด ไปเฮ็ดคราวเดียวก็ลาแบบ มันก็บ่ค่อยดีเนาะ มันแม่นสิตกงานแล้วตกงานอีก <laughs> อดเอาซะก่อน ใหญ่แล้วอดเอาเพิ่นว่า เฮ็ดได้ซะ ยามเป็นเด็กน้อยผัดโอ้ยอยากใหญ่เด้ ใหญ่แล้วเป็นแนวใดบัดนี้ ใหญ่แล้วเพิ่นจะกลับเป็นเด็กน้อยบ่บัดนี้ บ่เด็กน้อยมันสบายคิดพ้อสมัยเป็นเด็กน้อยได้บัดนี้ คิดเห็นซื่อๆนั่นล่ะ อดีตมันย้อนบ่ได้เนาะค่ะ ยู้ไปใส่น้ำมันก็มันจังนัว เส้นยาวๆ คักอีหลี คล่องขนาดนั้นล่ะ เหม็นกับเหม็นปะทะกัน เหม็นปลาร้า เหม็นผักเน่า ปะทะกัน นัวคูณสอง เบิ่ง เลยบ่รู้ว่ามันคึกหรือบ่คึกแหม ที่รู้ๆก็คือกินแล้วมันแซ่บจ้ะ ไคแน่ ตำบักหุ่งนี่ก็กินยามใดก็บ่มีเบื่อเนาะ กินมื้อละสองครกก็กินได้ เออ แปลกเนาะ มันเป็นนำหยังหึ ติดใจความแซ่บมันบ่เนาะ หัวนี่อยากใหญ่จักหน่อย ดีดใส่ตาแล้วเนาะ ดีดใส่ตา <laughs> ซะเบิ่งเอา อยากแกะแม่บ่อยากกัด อยากแกะเอาแต่หัวมัน เนี่ย มันจั่งคัก สีส้มๆ นี่ก็แครอทเด้อจ้ะ กินสิหมดแล้วจั่งเว้าสู่ฟังเนาะว่าใส่แครอทนำ เหลือแต่เครื่องละพี่น้องเอ้ย เหลือแต่มะเขือเครือ บ้านสาวญ้อเอิ้นมะเขือเครือเด้ มะเขือเทศนั่นแหละจ้ะ แต่ว่าบ้านสาวญ้อเขาเอิ้นมะเขือเครือ อีกจักบาดก่อน ตบท้าย หนวดปลาหมึก ปลาหมึกยักษ์ จักเหนียวจักหน่อย <laughs> แต่ว่ามันจะมีผักสลัดสองแบบเนาะ สาวญ้อก็ตอนมันยังหลาย สาวญ้อลืมเปรียบเทียบให้เบิ่ง อันนี้ก็สิแบบธรรมดา แต่ว่ามันสิเป็นสีม่วง แต่ว่าแบบนี้แซ่บกว่า มันกรอบ ใบสวยๆ แหลมๆ นะ สาวญ้อก็ขอขอบคุณนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปสาวญ้อ แล้วก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้สาวญ้อนะคะ ขอบคุณค่ะ